สวัสดีครับ ผมนักกรออนทัวร์นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เหมือนเคยนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่า ตม.ไทย ควรเก็บค่าผ่านแดน ไปลาว พม่าเขมรให้สูงขึ้น เพื่อปกป้องคนไทย ไปถูกหลอก ไม่ถูกนะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะครับจะไปเก็บค่า ผ่านแดนสูงอย่างนั้นแก้ปัญหาไม่ได้นะครับจริงๆแล้ว คนที่ ถูกหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ ส่วนมากเขาเต็มใจนะครับเขา ต้องการที่จะ หาเงินเยอะๆว่างั้นเถอะ เขาก็มี ความใฝ่ฝันทะเยอทะยานของเขาแบบนั้นนะครับ บางคนช่วยมาได้แล้วเขายังไม่ยอมหนีนะครับอย่างเช่นที่ช่วยที่พม่านะครับ คนไทยไปช่วยออกมาได้ที่พม่านะครับ ออกมาก็มีส่วนหนึ่งกับประเทศนะครับ ไม่ไม่ใช่ประเทศไทยนะประเทศอื่น คนต่างชาตินะครับช่วยคนต่างชาติออกมาได้ ส่วนหนึ่งกับประเทศ แต่ส่วนหนึ่งขอกลับเข้าไปทำงานต่อนะครับ เขา เขาพอใจที่จะอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจนะครับว่าการที่จะไปเก็บค่าผ่านแดน แพงขึ้นนั้นน่ะ คนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือคนเก็บนั่นแหละครับไม่ได้ผลประโยชน์กีดกั้นกีดกันอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าคนที่ช่วยเหลือมาได้เนี่ยที่ไทยช่วยเหลือมาได้ ไม่ว่าจะเป็นที่คิงโรมันที่เล้ากายในพม่าอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ ปล่อยไปเลยนะครับ ช่วยมาได้แล้วก็คัดกรองแล้วก็ติดคุกต่อก็มีนะครับเขาก็ต้องสืบสวนให้แน่นอนว่าถูกหลอกจริงไหมหรือว่า ตั้งใจไปทำงานที่นั่นนะครับอันนี้ก็คือให้ให้รู้แบบนี้นะครับ บางคนเนี่ย หนีออกมาได้เองนะครับอย่างเช่นไปทำงานที่ลาวเนี่ย เขา หนีออกมาจากตรงนั้นให้เองหนีกลับมาแล้ว ก็ยัง อยากจะทำด้วยตัวเองนะครับคือตอนที่ไปทำงานที่ลาวนี่ถูกบังคับถูก มีลูกพี่มีหัวหน้าใช่ไหมล่ะ มีคนสั่งมีคนทำ สั่งให้ทำทีนี้ พอหนีออกมาได้แล้วก็ยังอยากจะทำด้วยฝีมือตัวเองอยู่นะครับ อันนี้ก็คือบางครั้งการหาเงิน โดยวิธีการนี้ เขาก็ติดใจนะครับติดใจที่มันหาเงินได้ง่ายนะครับ ใช้แต่ความ สามารถในการหลอกลวงไม่ได้ใช้ แรงงาน มันจึงเป็นเรื่องที่ว่าเราก็จะต้อง แก้ไขด้วยวิธีอื่นนะครับด้วยวิธีการเก็บค่าผ่าน แดนแพงๆนี้ไม่สำเร็จครับ ต่อไปนะครับ เขาว่าอย่าไปเหยียบเลยแผ่นดินลาว ไม่เหยียบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าส่วนมากที่ไปในแผ่นดินลาวบอกตรงๆนะครับ ผู้ชายก็ไปหาสาวๆนะครับไปหาสาวๆบางคนก็จริงใจไปก็จะหวังแต่งนะครับไปแต่งหวังแต่งงาน แต่งการ เป็นเป็นหลักเป็นฐานนะครับ ชอบนะครับชอบความสาวลาวที่ซื่อนะครับ ซื่อคือว่าเขา ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับคนไทยชอบความซื่อตรงของคนลาวก็จะไปหาภรรยา ที่โน่นก็มีแต่บางคนก็ไปเที่ยวเฉยๆนะครับ บางคนก็ให้เหตุผลว่าราคาไม่แพงว่างั้นเถอะก็เที่ยวเฉยๆ อืมมันก็นั่นนะครับเขาก็มีช่องทางที่จะไปอยู่นะครับอันนี้ไม่ขอเปิดเผยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไปกระทบกระเทือนเขานะครับ ก็คงจะห้ามไม่ได้นะครับบางคนไปก็ ชอบธรรมชาติที่สวยงาม ชอบผจญภัยอะไรต่างๆนานามันแล้วแต่เหตุผลของใครของมันนะครับ ต่อไปนะครับ อยาก อันนี้ของคนลาวนะก็เป็นภาษาลาวนะครับแต่ผมอ่านได้นะครับ อ่านเป็นภาษาไทยนะครับ อยากสิถามพวกลาวไทย ยูทูบเบอร์ มันเป็นหยังมักด่ากัน ถ้าอยาก อ่าถ้าอยากได้เงินดี ต้องเฮ็ดให้คนด่าหลายๆเด้อ เพื่อจะได้วิวหลาย อันนี้ก็ คนไทยก็เหตุผลนี้ถูกต้องนะครับที่เขา พัวพันผูกพันกับ ลาวเนี่ยก็เพราะว่าเขา อยากได้ยอดวิวอยากมีคอนเทนต์นั่นแหละครับเขาก็เลยไปผูกพันพัวพันกับ ประเทศลาวเพราะว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรที่คนจะสนใจใช่ไหมเขาก็ไปทำแบบนั้น อ่าแต่คนลาวเนี่ย บางคนทำมายังไงก็ไม่มีใครสนใจนะครับ ไม่มีใครสนใจไม่มียอดวิว ก็เลยมาด่าคนไทยที่เสียหายนะครับมีคนหนึ่งแล้วครับไอ้มนุษย์ถ้ำนั่นแหละครับที่ที่ที่ได้ผลนะครับ ด่าแบบเสียหายปรากฏว่าโอ้ยคนตามเป็นล้านนะครับ <laughs> คนคนไปดูดคลิปเขาไปนั่นมาให้มาให้คนดูนี่ ดังเลยนะครับแต่ก่อนนี้เขาไม่มี เขาไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ด้วยซ้ำนะครับเขาด่าเฉยๆนะครับ แต่พอเขาดังเขามาเป็นยูทูบเบอร์เลยนะครับเขาเปลี่ยนอาชีพเลยนะครับ มาเป็นยูทูบเบอร์เพื่อที่จะ นั่นนะครับ เพื่อที่จะเอายอดวิวเพื่อที่จะหาเงินจากยูทูบเบอร์นี่แหละครับ อ่าแต่พอ มาทำยูทูบเบอร์มันด่าไม่ได้ <laughs> มันด่าไม่ได้ ด่าแล้วก็ช่องปลิวนะครับ เอ่อก็ก็เลยไม่กล้าที่จะด่านะครับก็คนก็ติดตามไปนะครับอันนี้ก็คือ นี่แหละคือผลของการ สร้างคอนเทนต์แบบอะไรแบบใช้ความรุนแรงใช้คำหยาบคายนะครับ แต่มันก็ได้แต่ ถ้าหากไม่หารายได้มันทำได้อยู่นะครับ มันทำได้อยู่ไม่หารายได้แต่พอหารายได้แล้วโดนแน่นะครับ โดนนั่นนะครับ โดนถูกตัดถูก อะไรถูกกีดกันไม่ให้แพร่เผยแพร่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจตามนั้นนะครับ อันนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาด่ากันแต่ถ้าสมมติว่า ไปอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ต่างประเทศ ด่าไปก็ได้เงินไปนะครับอย่างคนหนึ่งไปทำงานที่ แคนาดานะครับเขาก็ด่าไปได้เงินไปก็ช่องปลิวไปด้วยนะครับ <laughs> ช่องปลิวไปเขาก็ เออก็ก็ไปเปิดช่องใหม่บ้างรอช่องเก่า ได้รับ การลดโทษคือการผ่อนผันให้ทำต่อได้แต่เขาก็กลับมาด่าต่อนั่นแหละครับ ทั้งเขาทั้งปิดทั้งให้เงินนะครับ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ บางคนก็สู้ต่อไปนะครับถ้าสมมติว่าช่องผมนะครับโดนก็ก็อย่าทิ้งทิ้งกันนะครับ ถ้ากลับมานั่นได้เมื่อไหร่ผมก็จะว่าต่อนั่นแหละครับบอกบอก เอฟ ซี ไว้นะครับ ก็จะว่าไปทำนองนี้แหละครับทำนองที่ตอบคอมเมนต์นี่แหละครับแต่ก็จะพยายาม อ่า ไม่ให้ช่องโดนปิดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเขาบอกว่า เรื่องของเรื่องเขาไม่ชอบเราอย่าไปสนใจเลยครับ อยู่บ้านสบายที่สุด อันนี้ก็คือเขา มีความคิดว่าคนลาวไม่เป็นมิตรกับไทยก็อย่าไปยุ่งกับเขาอยู่ ใครอยู่มันอยู่บ้านตัวเองดีที่สุด เอ่อก็ก็ก็ได้นะครับถ้าหากคุณไม่ทำอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้ว ข่าวสารบ้านเมืองเนี่ย มันก็ต้อง ก็ต้องสนใจบ้างนั่นแหละครับ อย่างที่ผมทำนี่ก็สนใจ ประเทศรอบข้างนั่นแหละครับผมจะพูดเรื่องลาวบ้าง พม่าบ้างกัมพูชาบ้างแค่นี้แหละครับไม่ไปไกล ถ้าเราจะอยู่คนเดียวนั้นก็ ก็อยู่แบบพระนั่นแหละครับก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่แต่ผมก็ ที่มาทำนี่ก็เพราะว่า มันเหงา มันเหงาก็คือเลย ไม่อยากจะอยู่แบบ โดดเดี่ยวเดียวดายก็มาเสวนากับเพื่อนบ้าง เรื่องได้เงินยังไม่ได้หรอกครับ ได้เงินได้ทองยังไม่ได้หรอกครับแต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับคลายเหงานะครับอันนี้ให้เข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ ไม่ติดใจราคาหรอกครับเรื่องเอ่อดาราไทยไปเที่ยวแต่ติดใจที่เขาเรียกเพิ่ม จากที่ตกลงกันหนึ่งแสนกีบเป็น สองแสนกีบนะครับ แต่เรียกเพิ่มเป็นสองแสน ถูกต้องนะครับเพราะว่าดาราไทยคนนั้นเขาก็เงินเยอะนะครับเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเลยกับเรื่องที่เก็บเท่านั้นเท่านี้หรอกแต่เขา มาติดตรงที่ว่าเรียกหนึ่งแสนกีบทำไมต้องเปลี่ยนเป็นสองแสนกีบนี่แหละครับคือ มันไม่เป็นไปตามที่ตกลงก็แสดงว่า คนที่ เรียกนั้นมีเจตนาที่จะโกงเขานะครับ เขาเข้าใจกันนะครับคนไทยไม่ได้ขี้เหนียวไม่ได้ อ่าอันนั้นแหละไม่ได้หวงเงินแค่นั้นหรอกครับแต่มันติดใจตรงที่ว่าคนลาว ไม่ ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์นั่นแหละอันนี้เป็นเรื่องที่ คนไทยไม่ชอบนิสัยแบบนี้ให้เข้าใจตามนั้นนะครับ ใน Facebook ผมไม่แสดงความคิดเห็น เพราะเพื่อนใน Facebook มีทั้งชอบและเกลียด เราและ เราเอ่อ และ เกลียดเรานะเกลียดเราและคนรู้ชีวิตจริง เลยไม่อยากมีปัญหากับใคร กาฬสินธุ์ครับ อันนี้ที่ที่ผมเคยบอกว่า ใน Facebook นั่นน่ะคนไม่แสดงความคิดเห็น แต่ใน YouTube ในคนแสดงความคิดเห็นมากมายนั่นน่ะ ผมอธิบายไปอย่างนั้นนะครับก็เลยชอบ YouTube มากกว่านะครับเขาก็มาบอกว่าที่เขาไม่ แสดงความคิดเห็นใน Facebook เพราะว่าคนรู้จักเขาเยอะ คนรู้จักเขาเยอะมันจะส่งผลกระทบต่อตัวเขานะครับ อ่า เขาก็เลยไม่แสดงความเห็นก็เขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับก็สงสัยผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า ผมก็พูดเรื่องเดียวกันนะครับใน ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ก็เรื่องเดียวกัน แต่ใน YouTube นั่นคนคอมเมนต์เยอะแต่ใน Facebook ไม่คอมเมนต์เลย คอมเมนต์แค่ว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะกับเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้นะครับแค่นั้นเอง ไม่มีนอกเหนือจากนี้เลยกันนะครับ เราก็มารู้ตรงนี้เองว่าเขา ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนใน Facebook เพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนชีวิตเขานั่นเองนะครับก็ก็ดีนะครับผมก็เหมือนกันนั่นแหละครับ <laughs> อ่า เฟซ เฟซบุ๊กผมใช้ชื่อชีชื่อจริงนะครับแต่ แต่ YouTube นี่ใช้ชื่อนามแฝงนะครับ ก็อย่างเงี้ยมันถนัดดีนะครับ คำต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปก็ ตอบไม่ไหวหรอกครับและที่รับชมก็เพราะดราม่าลาวไทยครับอ๋อ รู้แล้วสาเหตุที่ทำไมคนมาดูผมนะครับมาดูผม ก็ที่สนใจก็สนใจดราม่าดราม่าระหว่างลาวกับไทย อ่า ก็ ถ้าหากดราม่าหรือว่าถ้าหากคนมาดูมากๆเนี่ย บางทีเราก็จะตอบไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับตอบได้ก็ตอบนะครับตอบไม่ไหวก็ ไม่ตอบบางทีผมก็เลือกเฉพาะ คำ ข้อมูลที่ไม่น่าจะส่งผลให้ YouTube ผมถูก ถูกแบนนะครับถูกแบน บางทีเพื่อนมาก็ดราม่ามาก็บางทีมันก็รุนแรงเกินไปนะครับ รุนแรงเกินไปถ้าผมเอามาตอบปั๊บ ผมอาจจะโดนแบนคือโดน YouTube เขาปิดช่องนะครับ ผมก็เลยหลีกเลี่ยงเข้าใจตามนั้นนะครับบางทีผมอาจจะ ไม่กล้าเอาออกมาพูดเพราะว่าผมก็ต้องห่วง ช่องของตัวเองเหมือนกันกลัวว่าจะโดนแบนโดนติด ทำโทษนะครับ ก็ให้เข้าใจตามนั้นนะครับไม่ใช่ว่า รังเกียจ เพื่อนนะครับไม่อยากจะคุยกับเพื่อนไม่อยากจะตอบเพื่อนไม่ใช่นะครับ ก็พิจารณาอยู่ว่ามัน ออกได้ไหมถ้ามันออกได้ผมก็เอามาออกนะครับถ้าออกไม่ได้ผมก็ข้ามนะครับก็ให้เข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อยากฟังนะพ่อใหญ่ แต่ไมค์พ่อใหญ่ไม่ดี บ่ได้ยินเสียง เลย เหมือนฟังบักกือกเว้า อันนี้ก็คงจะเป็น เฟซบุ๊กหรือไม่ก็ YouTube นี่แหละครับที่ได้เห็นแต่ปากผมพะงาบพะงาบแล้วไม่มีเสียงจริงๆแล้วไมค์ผมดีนะครับ ไมค์ที่ทำที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ จะดีมากนะครับไม่มีปัญหานะครับ แต่ที่ไม่ได้ยินเสียงก็เพราะว่าโดนตัดนะครับให้เข้าใจนะครับ โดนตัดมันอาจจะ เป็นการการพิจารณาของ เอ ไอ ว่าออกไม่ได้ออกแล้วมันจะกระทบกระเทือน มากไปนะครับกระทบกระเทือนมากไปก็ไม่สามารถที่จะออกได้ก็ให้ให้ออกแต่รูปอย่างเงี้ย ก็ดีนะครับเขาไม่ตัดทิ้งเลยนะครับถ้าเขาตัดทิ้งปิดช่องเลยเนี่ย มันจะแย่กว่านั้นนะครับก็ให้เข้าใจตามนั้นนะครับถ้าถ้าเห็นผมปากพะงาบพะงาบแสดงว่า เอ ไอ ทำนะครับไม่ใช่ไมค์ผมไม่ดีให้เข้าใจนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ท้อหรอกครับตัดก็ ไปเปิดใหม่ <laughs> หรือไม่ก็รอให้ให้ให้เขายกโทษให้ก็มาทำต่อก็อย่างนั้นแหละครับ ก็ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงคำไหนที่มันไม่สมควรเนี่ย ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะครับก็ให้เข้าใจนะครับถ้าหาก เขา นั่นนะครับคือทุกคนก็โดนทั้งนั้นแหละครับนะ แต่บางคนทั้งโดนทั้งได้เงินนะครับอย่างเช่นคนที่ไปทำที่แคนาดาอย่างนี้แคนาดาเขาเปิดกว้างกว่านี้เขายังโดนนะครับ เขายังโดนแต่เขาก็ได้เงินเยอะนะครับเขาก็โดนไปโดนปิดบ้างแล้วก็ทำใหม่บ้างเขาก็ทำเขาต่อไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ท้อเขาก็มีหลายช่องนะครับ ปิดช่องนี้ไปทำช่องใหม่ปิดช่องนี้ไปทำช่องใหม่เรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวก็เขาเดี๋ยวก็เปิดให้นะครับแล้วก็เปิดให้เอาไปให้แล้วก็พยายาม ทำต่อไปแล้วก็ระมัดระวังตัวให้มากขึ้นก็แค่นั้นแหละวิธีการทำนะครับ อ่า มีอีกคนหนึ่งบอกว่าทำไมคลิปไม่มีเสียงครับที่คลิปไม่มีเสียงก็เพราะว่า เขาทำนะครับบางทีผมก็ไม่ไปบังคับเขาได้หรอกครับ ส่วนมากจะเป็นใน คลิปเรียวนะครับ คลิปเรียวใน Facebook เนี่ย จะเป็นปากพังงาพังงาเนี่ยเยอะมากนะครับ เป็นปากพังงาพังงาก็แล้วแต่ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ไม่ให้เสียงออกก็ก็ไม่เป็นไรก็ออก ก็ ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องเข้าใจด้วยว่า ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเอ่ออะไรที่จะปกปิดหรือว่าปิดเสียงตัวเองหรือว่าแกล้งเอาไมค์ไม่ดีมามาให้เพื่อน ฟังหรอกครับแต่ แต่เป็นการกระทำของ เอ ไอ ให้รับรู้ตรงนั้นนะครับ ที่ลาวออกมาเป็นศัตรูกับไทยเพราะคิดว่า เวียดนามคอยช่วยรบ จึงกล้า มาต่อปากต่อคำกับไทยครับ นั่นแหละครับคือคือว่าเวียดนามเอ่อ ก็ก็รู้รู้อยู่กับลาวก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องเป็น พวกเดียวกันเขาก็มา เขาก็เบ่งกล้ามได้ว่างั้นเถอะเบ่งกล้ามได้เพราะเวียดนาม แต่หารู้ไม่ว่ามาเวียดนามกำลังจะ ครองประเทศเขานะครับ ทั้งจีนทั้งเวียดนามนั่นแหละ กำลังจะครองประเทศเขา อ่า มันเป็นความพอใจของเขาก็ว่าได้ เพราะว่า เขาเขาจะครองแม้กระทั่ง กัมพูชาด้วยนะครับเขาก็ได้ไปสี่จังหวัดของ นั่นนะครับ ของกัมพูชาสี่จังหวัดของกัมพูชาแล้วก็ได้สี่จังหวัดของ ลาวนะครับก็คือเมืองสวรรณเขตเมืองอะไรเมืองจำปาสักเมืองอะไรต่างๆนานา ลาวลาวนั้นเฉยเงียบเฉยเลยนะครับไม่มีเสียงไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ แต่ในกัมพูชาตอนนี้กำลังประท้วงกันนะครับประท้วงที่เกาหลีนะครับไม่ยอม ไม่ให้ยกแผ่นดินนี้ไปให้เวียดนามบริหารเพราะว่าเขาห่วง หวงแผ่นดินเขา ชาตินิยมสูงนะครับเวียนไอ้กัมพูชานี่ก็ชาตินิยมสูง แต่ ลาวไม่ใช่นะครับลาวเฉยเงียบกริบนะครับ อันนี้แหละคือ ปัจจุบันนะครับต่างกันนะครับ ต่างกัน ก็แล้วแต่นะครับคุณจะไปอยู่ใต้ภายใต้การปกครองของเวียดนามไทยไม่เกี่ยวนะครับก็เรื่องของคุณนะครับ อ่าก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อไรลาว ในเมื่อลาวมีกองหลอน คอยจับผิดคนไทย แล้วคนไทยจะเข้าไปเที่ยวลาวทำไม รัฐบาลไทยควรลดบทบาท ความสัมพันธ์ลาวลงบ้ามาบ้าง นี่สะสมตั้ง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท นี่แหละครับคือคนไทยเขาก็ไม่พอใจที่ ลาวตั้งกองหลอนมา มา เรียกว่ารีดไถคนไทยว่างั้นเถอะ อ๋อขออภัยนะครับเมื่อกี้นี่ สัญญาณขาดหายนะครับผมก็เริ่มดูนะครับ อ่านใหม่นะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน ภาพตัดตรงไหนนะครับ เมื่อลาวมีกองหลอน คอยจับผิดคนไทย แล้วคนไทยจะเข้าไปเที่ยวลาวทำไมรัฐบาลไทยควรลดบทบาทความสัมพันธ์ลาวลงบ้าง หนี้สะสม สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท นี่คือความรู้สึกคนไทยนะครับควรจะให้รัฐบาลนั้น เลิกสนับสนุนลาวนะครับ เลิกสนับสนุนลาวเลิกให้กู้หนี้ยืมสินเลิกอะไรทั้งสิ้นนะครับเลิกเข้าไปเที่ยวเลิก ตัดความสัมพันธ์เลยปิดด่านอะไรต่างๆนานานะครับ ให้ทำแบบนั้น จริงๆแล้ว ไม่ควรจะทำถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะว่าที่เราช่วยเขาก็เพราะว่า เขาไม่มีที่พึ่ง เขาพึ่งได้แต่กับ สามประเทศนี่แหละครับมีเวียดนามพึ่งกำลังทหารใช่ไหมล่ะ พึ่งไทย พึ่งไทยด้วยเงินกู้นี่แหละครับ แล้วก็ให้ไปสร้างเขื่อนไปอะไรไปทำลงทุนธุรกิจนะครับ พึ่งจีนก็เงินกู้มากมายมหาศาลรถไฟความเร็วสูงอะไรต่างๆนานาเขื่อนอะไรต่างๆนานานะครับ ถ้าสมมติว่า ไทยไม่ช่วยนะครับไทยไม่ช่วย เขาก็ต้องไปพึ่งจีนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพอไปพึ่งจีนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทีนี้ เขาก็จะเป็น จีนเร็วขึ้นนะครับเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของจีนเร็วขึ้นเพราะเขาไม่มีที่พึ่งแล้วไง เขาไม่มีที่พึ่งเรื่องเขาก็ต้องเอาที่พึ่งใครที่พึ่งได้เขาก็พึ่งคนนั้นถูกต้องไหม ที่พึ่งคนนั้นเท่ากับว่า เราก็จะ เรียกว่าตัด ตัดขาดกันโดยเด็ดขาด เป็นไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่เราก็ยัง เป็นห่วงลาวอยู่เพราะว่า ไหนๆก็พูดภาษาเดียวกันพูดภาษาเข้าใจกัน แล้วก็เป็น มิตรที่ดีต่อกันมาตลอดรัฐบาลไทยก็เลยเขาขออะไรมาก็ช่วยเหลือ ต่างๆนานาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดเราก็ ควรจะรับรู้ตรงนี้นะครับที่จริงแล้ว ที่เป็นศัตรูกับไทยนั้นน่ะไม่ใช่ประชาชนนะครับให้เข้าใจ ประชาชนนั้นเขารักไทยมากนะครับ เขารักคนไทยมากเขามาทำงานที่ประเทศไทยเขามาใช้เงินบาทเขามา เอ่อ เป็นมิตรที่ดีต่อกันแต่ที่ โดนหลอกโดนอะไรต่างๆนานาที่ไปเที่ยวประเทศลาวส่วนมากเป็นคนเวียดนามนะครับเป็นคนเชื้อสายเวียดนามเพราะว่าเขา นิสัยเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ หลอกได้ก็ถือว่าเขาเก่งเขาคิดอย่างนั้นนะถ้าเป็นคนเวียดนาม คนลาวมีน้อยนะครับคนลาวมีน้อยที่ไม่เป็นมิตรกับไทยนี่มีน้อยเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายขนาดนั้นเราก็เวลาไปเที่ยวเราก็ ระมัดระวังตัวเองก็แล้วกันอย่าไป หลีกเลี่ยง คนที่เป็น เชื้อสายเวียดนามมาทำงานที่ประเทศลาวเราก็หลีกเลี่ยงอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาแค่นั้นเองส่วนคนลาวชาวบ้านธรรมดาโอ้ยดีนะครับอย่าไปว่าเขานะครับ ดีดีมากนะครับ เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับก็ให้เข้าใจตามนั้นไปเที่ยวเถอะนะครับไปเที่ยวได้ แต่ให้ระมัดระวังตัวเองก็แล้วกัน ส่วนด่านตมเขาอาจจะหาเรื่องปรับเงินโดยไม่ปั๊มตาอะไรต่างๆนานา เราก็ดูให้ดีสิ เราก็ดูให้ดีแบบพาสปอร์ตของเราให้เขาปั๊มตาให้เรียบร้อยเราถึงยอมเอาขึ้นมานะครับถ้ายังไม่ปั๊มตาก็บอกให้เขาปั๊มนะครับ ก็ มันแก้ไขกันได้นะครับระแวงกันได้ส่วนการไปนอนบ้าน คนอื่นแล้วโดนปรับแน่เราก็ ไปนอนโรงแรมก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายใช่นะ เราก็หลีกเลี่ยงไปไปนอนที่โรงแรมนะครับ ก็ เดิมเนินตามนโยบายที่เขาต้องการก็พอก็ไปได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้แหละก็คือ ความ ในความรู้สึกของผมนั้นอย่าไปตัดสัมพันธ์เขาเลยนะครับเพราะว่าประชาชนคนลาวก็น่ารักนะครับ ที่ไม่น่ารักที่เป็นปัญหาก็คือ ฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละเพราะว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์เราเป็นประชาธิปไตยมันเลยเข้ากันไม่ได้นะครับเขาเข้าใจตามนั้น เขาก็ยังหวาดระแวงไทยมาตลอดเพราะว่ากลัวว่าไทยนั้น จะแย่งมวลชนจะเอาประชาชนเขามารักประชาธิปไตยมาปลูกฝังประชาธิปไตยให้ประชาชนเขาแล้วทำให้เขา กระด้างกระเดื่องต่อระบอบคอมมิวนิสต์ที่เขาเป็นอยู่นะครับให้เข้าใจตามนั้นนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ลาวมีลูกพี่หนุนหลังคือเวียดนามจีน หลักของเขาคือรักษาความมั่นคง ตำแหน่งขอตำแหน่งเขาเขาต้อง เบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนไม่สนใจ การฉ้อราษฎร์บังหลวงของตน ต้องโกหกประชาชนตลอด อันนั้นก็ เขาก็รู้กันทั่วนะครับ เขาก็รู้กันทั่วว่า รัฐบาลทำอะไรรัฐบาลเป็นยังไงนะครับ แต่ประชาชนเขาเกิดมาเป็นคนลาวแล้วมันก็เลือกไม่ได้นะครับ มันก็เลือกไม่ได้ที่จะต้องอยู่ตรงนั้นที่จะต้อง เป็นคนลาวที่จะต้อง เอ่อไม่สามารถที่จะมีปากมีเสียงอะไรได้เพราะว่า ถ้ามีปากมีเสียงก็เดี๋ยวก็โดนอุ้มหายโดนจับติดคุกอะไรต่างๆนานาอ่า เขาก็นี่แหละครับคือ คือสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ไม่ได้ว่ากันนะครับคุณก็กีดกันของคุณมันก็เป็นสิทธิของคุณ นะครับเราก็ มีหน้าที่รับก็ทำงานเท่านั้นแหละเวลาเข้ามาถ้าถูกต้องตามกฎหมาย เราก็รับของเรารับก็รับทำงานเข้าไปเพราะว่าประเทศไทยก็ยัง ต้องการแรงงาน จำนวนมากอยู่นะครับ สาเหตุที่เราต้องการคนมาทำงานจำนวนมากก็เพราะว่า คนไทย ต้องการทำงานด้านอื่นนะครับ คือเขาได้เรียนเขาได้อะไรเขาต้องการทำงานที่ไม่ต้องใช้แรงมากนะครับอันนี้ก็คือ อย่าคิดว่าคนไทยขี้เกียจนะครับ อย่าว่าอย่ามาหาว่าคนไทยขี้เกียจไม่ไม่สู้งานไม่ใช่นะครับคือเมื่อเขาได้เรียนแล้ว เขาเรียนสูงแล้วนะครับการศึกษาเขาดี เขาก็หลีกเลี่ยงการทำงานที่ต้องใช้กำลังมากๆแค่นั้นเองที่เป็นอยู่นะครับแต่งานที่ต้องใช้แรงเนี่ยเมื่อคนลาวเรียนมาไม่มากนะก็ทำไปนะอย่ามาว่ากันนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องการแรงงานอยู่นะครับเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ นี่แหละคือความ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ เราก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน การที่ทำไมเราต้องเป็นศัตรูกันทำไม เราต้องมา กีดกันอะไรต่างๆกีดกันกันก็กีดกันไม่ได้นะครับไม่ทำงานในเมืองไทยนี่ก็กีดกันไม่ได้เพราะว่า ถ้าไม่มาแล้วเขาจะกินอะไรใช่ไหมล่ะ ทำยังไงเขาจะได้เงินใช่ไหมทุกคนก็ต้องห่วงอนาคตของตัวเอง จะต้องเข้าใจตามนั้นนะครับ จะมาเรียกเขากลับนั้น ยากนะครับเขาจะกลับไปทำอะไรล่ะครับมีงานให้เขาทำหรือยังถ้ามีงานให้เขาทำก็เชิญนะครับเอาเขากลับไปไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ที่คนไทยต้องการคนลาวนั้นจริงนะครับเพราะว่า เราต้องการใช้ใช้แรงคนมา ใช้แรงงานแต่เราก็ไม่ได้ให้ฟรีนะครับให้ให้ทำงานฟรีนะครับเราก็จ่ายเงินให้ ตามสมควรนะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจตามนั้น ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศลาวเองที่ จะต้องมีเงินตราต่างประเทศหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศลาวทำให้ประเทศลาวอยู่รอดได้นะครับให้เข้าใจตามนั้นอย่ามาตั้งตัวเป็นศัตรูกับไทยอีกเลยเพราะว่า มันเป็นผลร้ายกับประเทศตัวเอง นะเพราะว่ายิ่งมา ทำเป็นศัตรูกับไทยแล้วไทยไม่ช่วยเหลือคุณก็จะต้องไปพึ่งจีนมากขึ้นแล้วในที่สุด ก็จะเป็นเมืองของจีนนั่นเองนะครับก็ วันนี้ก็คงจะมาพูด นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ